สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์หัสดงค่ะ ช่วงนี้จะมานำเสนอ ความหมายของรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ รัฐประศาสนศาสตร์คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการบริหารกิจการภาครัฐ เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎี แนวคิด วิธีการ รวมทั้งเครื่องมือการบริหารภาครัฐ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองยุทธศาสตร์ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อสนองต่อความต้องการของประชาชนและประโยชน์สาธารณะค่ะ
นายปฏิพัฒน์นวลเจริญ จะมานำเสนอหัวข้อความหมายของการบริหารนะครับ อุทัยเลาหวิเชียรได้ให้ความหมายของคำว่าบริหาร administration หมายถึงกระบวนการอย่างหนึ่ง ที่มีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ร่วมมือกันทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดขึ้นครับ ศิริพงษ์ ลดาวัลย์ ณ อยุธยา กล่าวว่า การบริหารเป็นเรื่องที่เกิดเกี่ยวกับการจัดการคน เงิน งาน วัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ เพื่อนำมาใช้ให้เกิดผล ตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ให้ได้
นายธีรวุฒิ มนเจดี ตอนนี้นะครับกลุ่มผมอยู่ในช่วงของความสำคัญของรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ผลของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศ และการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ซึ่งได้มีการบัญญัติสาระสำคัญเกี่ยวกับการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ เพื่อสร้างความเข้มแข็งขององค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารชุมชนบ้านเมืองให้กว้างขึ้น ด้วยเหตุนี้รัฐประศาสนศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการบริหาร จึงมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารหน่วยงานของภาครัฐ และเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพครับ
นางสาวนันทิกาโพสี ช่วงนี้มาพบกับช่วงวิชาชีพของรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ วิชาชีพคืออาชีพที่ประกอบวิชาชีพนั้นๆต้องมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในงานนั้น โดยต้องผ่านการศึกษาเรียนรู้ในสาขาวิชาชีพนั้นๆมาแล้ว การบริหารแบบมืออาชีพหมายถึงผู้ที่สามารถดำเนินกิจกรรมหรือกระทำการที่มีผลออกมาเป็นรูปธรรม โดยต้องมีการทำความเข้าใจคำว่าประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงาน หัวใจสำคัญของการบริหารแบบมืออาชีพคือ การรับผิดชอบต่อการเจริญเติบโตความอยู่รอดขององค์การและสมาชิกค่ะ ดังนั้นนักบริหารแบบมืออาชีพจึงต้องเป็นผู้ที่ใช้สมองทำงาน ซึ่งสิ่งที่จะใช้วัดผลงานคุณค่าและความสำเร็จในอาชีพนั้นคือ การที่สามารถ ทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพานุเดชแก้วมรพบกับ ช่วงเครื่องมือของรัฐประศาสนศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์คือศาสตร์แห่งการบริหารของรัฐ นโยบายสาธารณะก็วางแผน และการบริหารโครงการคือแนวทางหรือทิศทางในการดำเนินงานของรัฐบาล การบริหารทรัพยากรของมนุษย์ คนถือเป็นปัจจัยทางการ บริหารที่สำคัญที่สุด การบริหาร การเงิน การคลัง และการงบประมาณ ในการ ดำเนินงานของรัฐบาล ใช้นโยบายการคลัง ควบคุมภาวะเศรษฐกิจของประเทศ การจัดการองค์การ ทุกอันดับ ต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ และกระบวนการมีอยู่ 3 ประเภท คือ 1. พิจารณาแยกประเภทงานจัดกลุ่ม 2. ทำความ เข้าใจและบรรยายลักษณะงาน 3. จัดวางความสัมพันธ์
ดิฉันนางสาวเมตตาทิพย์พรหมศรีในหัวข้อที่มีชื่อว่านิโคลัสเฮนรี่ได้กล่าวถึงกระบวนทัศน์ 5 กระบวนทัศน์ดังนี้นะคะ กระบวนทัศน์ที่ 1 การแยกการเมืองออกจากการบริหาร วูดโรวินสันเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่เริ่มศึกษารัฐประศาสนศาสตร์จากบทความที่ตีพิมพ์ในวารสารปีค.ศ. 1887 กระบวนการที่ 2 หลักการบริหารเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ของรัฐประศาสนศาสตร์ เพราะเป็นการบริหารความรู้ใหม่ และทำให้รัฐประศาสนศาสตร์มีเนื้อหาของตนเองชัดเจนยิ่งขึ้น กระบวนทัศน์ที่ 3 รัฐศาสตร์ คือรัฐประศาสนศาสตร์ ได้หวนกลับมาอยู่ในอาณาจักรของ รัฐศาสตร์ยุคนี้เป็น ยุคที่พยายามกำหนด
หน่วยวิเคราะห์เพื่อนำความรู้ของรัฐศาสตร์ไปใช้นะคะ กระบวนทัศน์ที่ 4 รัฐประศาสนศาสตร์ คือศาสตร์การบริหาร นักรัฐศาสตร์บางคนเริ่มแสวงหาทางออก แม้กระบวนทัศน์ที่ 4 นี้จะเกิดขึ้นพร้อมกับกระบวนทัศน์ที่ 3 แต่นักรัฐศาสนศาสตร์กระบวนการนี้ก็ไม่มองเห็นว่ารัฐศาสตร์เป็นองค์ความรู้ กระบวนทัศน์ที่ 5 รัฐประศาสนศาสตร์ คือรัฐประศาสนศาสตร์ คศ 1970 ถึงปัจจุบัน สมาคมสถาบันการศึกษากิจการสาธารณะและรัฐศาสตร์แห่งชาติ ได้ตั้งขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเปิดสอนวิชาเอกของรัฐประศาสนศาสตร์ ทั้งแสดงถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อสาขาวิชาเอกของตนเองด้วย
กับผมนายอานนท์แสนพันธ์
และผมนายธวัชชัย ปันบุตร
พบในหัวข้อทฤษฎีรัฐประศาสนศาสตร์ตะวันตก มีวัฒนาการแบ่งออก ไปเป็นสี่ช่วงสมัยที่สำคัญคือสมัยทฤษฎีและ แนวการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์สมัยใหม่ 1. ทฤษฎีดั้งเดิม ทฤษฎีแยกการเมืองออกจากการบริหาร 1.2 ทฤษฎีระบบราชการ 1.3 ทฤษฎีการจัดการเชิงวิทยาศาสตร์ 1.4 ทฤษฎีหลักการบริหาร
2. ทฤษฎีกลุ่มพฤติกรรมศาสตร์ 2.1 ทฤษฎีมนุษยสัมพันธ์ 2.2 ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการ 2.3 ทฤษฎี X ทฤษฎี Y 3. ทฤษฎีศาสตร์การบริหาร 3.1 ทฤษฎีการตัดสินใจ 3.2 ทฤษฎี ความร่วมมือ 4. ทฤษฎีระบบ 5. ทฤษฎีการจัดการและ ภาครัฐแนวใหม่
ในช่วงนี้นะครับก็พบกับผมจิรายุพรหมมีนะครับ ในหัวข้อขอบข่ายของการศึกษาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ การศึกษาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ควรจะต้องมีการนำเอาความรู้จากศาสตร์สาขาอื่นๆ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในเรื่องของการบริหารนะครับ เพราะศาสตร์สาขาอื่นๆมีความก้าวหน้าเพียงพอที่จะช่วยให้สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มีความเด่นชัด มีเอกลักษณ์ที่มาก ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการศึกษานะครับ โดยเฉพาะเมื่อการนำเอาศาสตร์สาขาที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น วิชาเศรษฐศาสตร์ สังคมวิทยา บริหารธุรกิจนะครับ มาประยุกต์ใช้ก็จะทำให้ผู้ศึกษาสามารถมีข้อมูลในการศึกษามากยิ่งขึ้น เพื่อการตัดสินใจและหาวิธีการในการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องบริหารนะครับศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มีดังนี้นะครับ 1. วิชารัฐศาสตร์ 2. วิชานิติศาสตร์ 3. วิชาบริหารธุรกิจ 4. วิชาจิตวิทยาสังคม 5. วิชาเศรษฐศาสตร์ 6. วิชาตรรกวิทยา 7. วิชาสังคมวิทยา 8. วิชาการเมืองและนโยบายสาธารณะ 9. วิชาทฤษฎีองค์การ 10. วิชาเทคนิคการบริหาร 11. วิชาวิเคราะห์นโยบายสาธารณะ 12. วิชาทางเลือกสาธารณะครับ
ครับผมวิทยาศักดิ์ จะมานำเสนอหัวข้อการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ จะเป็นประโยชน์ทั้งในด้านวิชาการและปฏิบัติการ ในทางวิชาการจะเกิดประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษา เนื่องจากเป็นผลงานทางวิชาการที่เผยแผ่ต่อสาธารณะ ส่วนในทางปฏิบัติการจะเป็นผลดีต่อหน่วยงานของรัฐที่นำผลงานทางวิชาการที่ศึกษานี้ไปเป็นแนวทางในการปรับใช้เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ในทางปฏิบัติการการบริหารงานของภาครัฐของไทย ยังไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะ 1. หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไม่เข้าใจหลักการบริหารงานใหม่ 2. เจ้าหน้าที่ของรัฐขาดจิตสำนึกหรือจิตวิญญาณในการปฏิบัติราชการให้บริการประชาชน 3. กฎหรือระเบียบค่อนข้างจะล้าหลังไม่ตอบสนองต่อการบริการที่ดี 4. ฝ่ายการเมืองมักจะแทรกแซงการทำงานของภาครัฐเพื่อผลประโยชน์ ขณะเดียวกันข้าราชการก็เอาใจฝ่ายการเมืองเพื่อผลประโยชน์เช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้พบกับดิฉันนางสาวกุสุมาเตือนศรีในหัวข้อเรื่องรัฐประศาสนศาสตร์จบมาแล้วทำงานเกี่ยวกับภาครัฐและเอกชนอย่างไรสำหรับภาครัฐนะคะ สามารถทำงานด้านการบริหารนโยบาย และแผนงานได้ทุกหน่วยงานของราชการ ทุกกระทรวงกรมกอง เช่น ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานงาน และบริหารงานบุคคลค่ะ ส่วนภาคเอกชนนะคะ สาขาวิชานี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางการบริหารงานมามากกว่าสาขาอื่นๆ ทำให้เราสามารถบริหารงานได้ทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณและการใช้ภาษาค่ะ